มื้ออื่นรถก็สิมาเกี่ยวให้ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวปลูกจ้า เกี่ยวข้าวปลูกไว้ซะก่อน มันจั่งบ่ปนจ้า ข้าวหอมสยาม หอมตั้งแต่ต้นฮอดหมากเลยพี่น้องเอ้ย หอม เวลาหุงนี่ โอ้ย หุงอยู่ในห้อง หอมไปฮอดผ้าม่านหมดแหละพี่น้องเอ้ย หอมไปเบิด กินกะแซ่บ นุ่ม นุ่ม แล้วก็หอม แบบไม่มีน้ำตาลเยอะนะคะ คนเบาหวานก็กินได้เด้อพี่น้องเด้อ กะเทาะเปลือก เฮ็ดเป็นข้าวกล้อง แฮงคักพี่น้องเอ้ย หอมกะหอม แซ่บกะแซ่บ อันนี้ข้าวหอมสยามค่ะ บู๊น ตาจ๋าอยู่แต่ผู้ ตาจ๋าอยู่ใกล้ๆ งาม ฮวง ฮวงนี่ ฮวงใหญ่จ้ะ ฮวงใหญ่เบิ่งเนี่ย ฮวงใหญ่ งามมากเลย นี่ ฮวงเดียวนะนี่ ฮวงเดียว ฮวงเดียว ปีหน้าก็เอาอีก มื้อนี้มาเอาพันธุ์มันไว้ มื้อนี้มาพากันมาเกี่ยวพันธุ์ข้าวหอมสยามไว้จ้า ผู้ใดต้องการทักมาเลยนะคะ